มาครับพี่น้องมา <coughs> ผัดเผ็ด ผัดเผ็ดกบครับพี่น้องนะครับ ข้าวสวยฮ้อนๆ นะครับ กินข้าวนำกันครับ สงกรานต์นี้บ่ได้ไปไสนะฮะ เขาเล่นแต่บึ้มบึ้ม แต่ฟ้องก็อ่ะ ดีแล้วครับ เฮ็ดกับข้าว เฮ็ดงานนะครับ เหมือนเดิม เอ้ย กาถ้วยใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย คักขนาด ทำเองกินเอง แซ่บเอง <laughs> มานะครับ กินนำกันครับ กระดูกบ่หยาบเกินไปนะ มันตัวบ่ใหญ่ พอดี สั่งเพิ่นมาโลละ 100 เพิ่นขายพร้อมนะฮะ แซ่บ กระดูกกบนี่กรอบฟันหัก <laughs> นะพี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บหลาย เมนูนี้ผ่านครับ สุดยอด